อันนี้พี่อยากรู้จังเลยอะสองคนที่ยืนจับมืออะเขาคุยอะไรกัน คุยอะไรกันงำๆเล่าให้เราฟังหน่อยสิ
ว่า well done babe, is it you, is it me?
ค่ะแล้วก็แบบ I'm so glad I met you and all that kind of stuff.
Yeah, I'm so proud of you.
Yeah.
ภูมิใจรู้สึกภูมิใจค่ะ
แค่ไม่กี่นาทีเธอสามารถพูดเป็นวรรคเป็นเวรได้เลยนะตอนนั้นมีอะไรไหม
ตอนแรกนึกว่าน้องแอนจะเป็นอารมณ์เหมือน queen queen แบบหยิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
แต่พอเจอ
ค่ะ
คนละเรื่องค่ะออกจะแบบพอหลังๆ เริ่มรู้จักก็เริ่มจะแบบมีความเป็น baby เด็กน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องน้องแอนจะแบบพี่แตงกวาเข้ามากอด
แตงกวาเป็นเพื่อนสนิทของทารีน่า3 ปีแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ทารีน่าเจอแตงกวาครั้งแรกที่ประเทศจีน
อ้าวไปเจอกันที่เมืองจีนเหรอ
เจอที่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เราประกวด Miss Model of the World
สวัสดีค่ะ Oh, can you speak Thai? อันนาจารีนาบอกว่าอ๋อเป็นลูกครึ่งไทยค่ะ
อ๋อเหรอ
บอกว่า
พูดนิดหน่อยค่ะ
แล้วพูดไทยได้ไหมอ๋อนิดหน่อยค่ะอ่ะมาพูดไม่ได้แล้ว
พี่มดเป็นคนที่สำหรับแอนนะคะ
มีอะไร
เป็นคนที่มีสติ
อืม
ตลอด
เหรอ
ไม่รู้
หรอ
ว่าเหรอ
หรอ
พอได้มาเป็น roommate กันเนี่ยค่ะพี่อูลี่แบบ lively เป็นคนที่ร่าเริงทำให้อยู่ด้วยแล้วแบบ happy ไม่เครียดค่ะ
ใช่แต่ดีใจมากนะคะ ได้มดเป็น roommate เพราะว่าเป็น roommate ที่ไปที่ห้องเราได้ความสงบเหมือนแบบว่าเราเหมือนแบบคุยกันด้วยความสงบสุข
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรที่ทารีน่าไม่เหมือนที่เราคิดไหม
โอ้เขาเป็นคนโกโก้นะคะ ดูอย่างนี้นึกว่าจะแบบ
คือดูเป็น beauty queen อย่างเงี้ยแต่เป็นคนโก๊ะเหรอ
ใช่ดูเป็น beauty queen แต่เป็นคนโกโก้น่ารักค่ะน่ารักน่ารัก
อ๋อ อ๋อ
แต่เรื่องการเตรียมตัวนะคะไป Miss
Miss Universe
Universe ปีนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ คือฝึกหนักกันแล้วก็ passion มันยังมีอยู่ค่ะ ก็ความตั้งใจแล้วก็ ทีมที่ตั้งใจด้วยกันนะคะ จะทำให้เรา สู้จักรวาลอย่างยิ่งยอดมาก ๆ ค่ะ And Anchilee Scott Kemmis, Thailand.
ขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วยนะฮะ
Best with True 5G.
แพ็กเกจ Miss Universe Thailand 2021 ราคา 429 บาท ซื้อได้ที่ TrueID